สวัสดีค่ะพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้มื้อนี้นางก็มีแนวกินแซ่บๆสู่พี่น้องกินคือเก่านั่นล่ะจ้ะมานี่บ่ผิดหวังจ้ะมีตั้งแต่น้ำหนักขึ้นบ่มีจ่อยจ้ะนี่จ้ะมื้อนี้เฮาก็จะได้กินเมี่ยงหมู อันขาโตหมูน่ะจ้ะที่นางเคยซื้อมาแล้วนางใส่ฟรีซไว้ล่ะจ้ะบัดนี้ช่วงนี้เฮาสิอยู่ในช่วงที่ว่าเก็บของเก่าออกมากินจ้ะตู้เย็นก็จะได้เบาหลายเวลาเฮาย้ายบ้าน มาจ้ะมากินนำนางผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้มีแต่ผักกาดขาวกับอันต้นหอมซื่อๆจ้ะบ่มีหยังหลายผักบ่มีถ้าพ่อใหญ่มาก่อนจ้ะจะได้ไปซื้อ มาจ้ะพี่ คำแรกแหกมัน อืม คือคำใหญ่แท้ค่ะ มันสิเข้าปากลมบ่แนวนี่เอาออกอีกกันนะจ้ะ อันนางก็ลวกเส้นหมี่เด้อจ้ะ มีไวๆเฮา คำแรกแหกมันให้พี่น้องนั่นนี่จ้ะ ยั่วๆจ้า อืม แซ่บจ้ะ มื้อนี้นะเฮ็ดน้ำมื้อนี้นะเฮ็ดน้ำจิ้มหวานจ้ะ ออกหวาน เส้นหมี่ไวๆ พยายามกินของที่มีจ้ะ น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มหวานนะจ๊ะมื้อนี้ อืม ต้นหอมรอบนี้กรอบกรอบจ้ะ ซื้อมา รู้สึกว่ามันกรอบอีหลีหัวหอมน่ะ มาจ้ะ คำสามเฮา แซ่บๆ แซ่บแท้แน่นอนจ้า น้ำจิ้มข้นๆจ้ะ หมูเบิดแล้วจ้ะ น่าจะเหลือน่ะสิเหลือไก่แบบนี้นี่ พี่น้องคิดเมนูซอยนางแล้วจ้ะว่าจะเฮ็ดหยังกินกับไก่อะ เพราะว่าพ่อใหญ่ถามมาจ้ะว่านางน่ะอยากไปตลาดอยากไปซื้อของกินบ่ นางว่าบ่อยากไปอยากกินของเก่ามันเบิดจังซี่นะจ้ะเหลือไก่แบบนี้นี่ เหลือไก่อยู่หนึ่งแพ็คอีก นางก็ยังบ่รู้เมนูอยู่อยากคิดบ่ออกเลย มาจากโอ้เผ็ดอยู่ดินางตำพริกนางปั่นจ้ะบ่แม่นนางตำนางปั่น นางปั่นแล้วนางตำถั่วลงน้ำก้นจ้ะแล้วก็นางเอา น้ำหวานมันนี่นางเอานางเอาน้ำจิ้มไก่ผสมจ้ะ อย่าเบิ่งกลางคืนนะจ้ะมันสิหิว คำเตือนอย่าเบิ่งกลางคืนมันสิหิวคือนาง นางเบิ่งคลิปพี่น้องไปเยี่ยมพี่น้องไปเยี่ยมเพื่อน เพิ่นเฮ็ดคลิปนางก็ไปเบิ่งหิวคือกันกับเพิ่นนี่เลยหิวคือกันจ้ะยามกลางคืนน่ะ โอ้มันบ่ไหวแล้วดอกนางว่า เบิ่งคลิปต้องเบิ่งกลางเว็นน่ะแต่ว่าส่วนมากคนเฮาก็มีเวลากลางคืนเนาะจ้ะเนาะยามเข้านอนบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็นอนเล่นโทรศัพท์ไปจังซี้นะ ส่วนมากก็มีแต่เวลากลางคืนก็เฮ็ดให้หิวคือว่าหั่นล่ะ มาจ้ะมา อืม มื้อนี้รดน้ำกล้วยไม้แล้วจ้ะมื้อนี้ เฮ็ดต้นใหญ่ๆเลยจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บๆจ้ะ หวานก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่งส้มก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดน้ำจิ้มหวานจ้ะ น้ำจิ้มหวานนี่เอา น้ำจิ้มไก่เฮาจ้ะเป็นน้ำหวานมัน เส้นหมี่จ้า เส้นหมี่กินกับน้ำจิ้มก็แซ่บจ้ะ ไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องอยู่จ้ะ พอไปตอบคอมเมนต์อยู่ เข้ามาทักทายกันได้เด้อค่ะพี่น้อง นางก็ไปคอยเยี่ยมคอยไปหาคือกัน อาหารง่ายๆจ้ะมื้อนี้ อาหารง่ายๆ กินง่ายๆบ่มีข้าวดอกจ้ะ บ่ได้หุงข้าว เมื่อวานนางกินอัน ตำตีนไก่อันตำเกาเหลาแล้ว นางก็บ่ได้กินข้าวอีกแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่านางสิเป็นที่ว่ากินหนักๆมื้อเดียวจั่งซี้นะจ้ะ แต่นางก็งงเจ้าของนี่ว่านางกินจั่งซี้ กินคาบเดียวจั่งซี้แทนที่มันสิจ่อยมันก็บ่จ่อยจ้ะ สงสัยว่ากินแล้วบ่ได้ออกไปทางใดนะจ้ะนั่งเฮ็ดคลิปนั่งตอบคลิปอยู่จั่งซี้แล้วก็อยู่แต่ในบ้านนั่นเอง แค่เฮาย่างนำบ้านเก็บสิ่งเก็บของมันบ่แม่นออกกำลังกายเลยมัน มันบ่พอเนาะการเคลื่อนไหวบ่พอเนาะนางว่าน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้นางอ้วนจั่งซี้นะจ้ะ โทรคุยกับลูกสาวอั่นก็สิเป็นแม่หมูแล้วว่า ลูกว่าจะน้อยอั่น จะน้อยก็เป็นแม่หมูเพราะว่ากินแล้วก็เฮ็ดคลิปกับข้าวที่แม่กินมีแต่เป็นตาก็เป็นตาอ้วนอยู่ซั่นลูกว่าให้ นางยอมรับจ้ะว่านางกินหลายแต่ว่านางบ่กินลำไรจังซี้นะจ้ะและกินแล้วก็เทื่อเดียวแล้วเลย แล้วเฮาแฮ่งมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่งตอบคำถามนั่งตอบคอมเมนต์อยู่จั่งซี้ แฮ่งบ่ได้ออกกำลังกายแฮ่งบ่ได้ไปทางใด มันเลยเฮ็ดให้น้ำหนักขึ้นไวจั่งซี้นะจ้ะ นางก็เริ่มสิเซาซีเรียสกับมันแล้วล่ะ อ้วนบ่จ่อยก็ช่างหัวมันเถาะว่าตั้งแต่บ่มีโรคมีภัย คันนางบ่มีโรคหอบนี่โอ้ยนางแฮ่งสิอั่นมีความสุขหลายอันนี้นางน่ะอยากพกกระเป๋าน้อยๆแอดแลดแปแอดแลดคือจั่งเขานี่ก็บ่ได้ต้องกระเป๋านางต้องมียาพ่นเป็นตุงๆจั่งซี้จ้ะนี่ล่ะคือสิ่งที่นางใฝ่ฝันอยาก อยากหายเลยล่ะจ้ะบ่อยากให้มันกลับขึ้นมาอีกจั่งซี้นะจ้ะ น้ำจิ้มกระเบิดอ่ะ สำหรับคลิปนี้นางก็สิบ่เฮ็ดยาวหรอกจ้ะเพราะว่านางไปยืนยันตัวตนแล้วมันก็บอกว่านางยืนยันแล้วบัดนี้พอนางไปตัดต่อน่ะจ้ะ เมื่อวานนี่นางเฮ็ดบ่ได้จ้ะมันบัดนี้คำเว้าเฮาน่ะมันบ่ต่อเนื่องสินะจ้ะนางก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้มันยาวนางก็จะพาพี่น้องมากินนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาทักทายพี่น้องแล้วนางก็สิตัดคลิปจังซี่ล่ะจ้ะเพราะว่าเฮาเว้าไปแล้วเฮาได้ตัดคำเว้าเฮาออกสิมันบ่ต่อเนื่องจ้ะ คลิปนี้ก็อันบ่มีหยังหลายให้เก่าล่ะจ้ะพาพี่น้องมากินอันอาหารแซ่บๆอาหารง่ายๆเฮาเมี่ยงหมู ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่าเด้อจ้าสวัสดีจ้า